เตรียมพร้อม
นี่ครับพี่น้อง
ที่
นอนหัวกะตื่นพี่น้องเอ้ย
เพื่อเจริญสวดพุทธมนต์
มาฮอดงานบ่แม่นตั้งแต่ 10 โมงพุ้นนี่ ไกลมาฮอดงาน
ความเป็นสิริมงคลของ
มารถท่านยศกับ
ชาวบ้าน
เจ๊ต่อกับสาวลำดวน
ในงานนี้
มาฮอดก็พากันหาหม่องนอนอยู่พุ้น ศาลาพักญาติ หัวกะตื่นหัวกะฟื้นพี่น้อง สะออนสาดพี่น้อง มาจองสาดหลายคักหลายแน่
เจริญพระพุทธมนต์เย็นนะครับ ในเวลา 18 นาฬิกานะครับ
มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งหลัง คือเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่อำเภอภูผาม่านนะครับพี่น้อง จังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับ ใครอยู่ใกล้ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้ครับ ตอนนี้เวทีก็กำลังติดตั้งนะครับ ได้ 80 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับพี่น้อง เหลือแต่ขึ้นฉากขึ้นไฟแล้วก็แล้วนะครับ สะออนสาดหลายคักพี่น้องขอนแก่น พี่น้องชัยภูมินี่ เบิ่งหมอลำดีแท้แน่นอนครับพี่น้อง อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่นะครับ วัด
ครับ
บ้านห้วยซอ ห้วยซอนะครับ ตำบลม่วงซอนะครับ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะครับ
ที่อยู่หน้าประตูก็เตรียมพร้อมนะครับ ฝ่ายปกครองก็ดี ฝ่ายปกครองของชุมชนนะครับ เจ้าหน้าที่
คลิปแรกของมื้อพี่น้อง
ฝ่ายปกครอง
คลิปแรกของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เราที่ได้รับแต่งตั้งนะครับ เชิญเลยนะครับ
พี่น้องก็สิว่า โอ้ ครูไก่ไปไสไปทางใดเนาะ คือมิดคือเงียบแท้เนาะ บ่สำบายติเนาะ ว่าสิว่า แต่ว่าก็คือมีส่วนอยู่เด้พี่น้อง ว่าบ่สำบายก็ได้ เป็นบ่ค่อยสำบายคิงปานใด
เชิญคณะกรรมการจำหน่ายบัตรนะครับ เป็นครับ
เป็นคือยังสิไข้พี่น้อง เป็นบ่ค่อยสำบายคิงปานใด
ก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า
มาแล้ว เจ๊ต่อมาแล้ว
ขออภัย
เข้าห้องน้ำอยู่ เขาเจ้าลักขับรถหนีจากพี่น้อง
ที่เจ้าหน้าที่และก็คณะกรรมการ
พอยืนให้ถ่ายสวยๆ ก็น่าให้ฟ้าวไป สลด หาปะลุงตุงนางว่าจะตื่นขึ้นพี่น้อง
กิจกรรมในวันพรุ่งนี้
ท่านยศดิ
วันที่ 7 กุมภาพันธ์
เอารถพักเอารถจอดไว้ใส่
ที่ 7 กุมภาพันธ์ ระหว่างเวลาตั้งแต่เช้า
หน้าห้องน้ำ ห้องน้ำไหลบ่ คือว่าน้ำบ่ไหล ฝั่งทางนั้น ฝั่งทางเฮานอน
ข้างล่างอีก
แล้วเสียงไว้ดี
มันไหลค่ะ
บ่แม่นละ
เมื่อคืนนี่เขาลืมเอาเล็กไว้บ่หรือจังได๋ครับ
นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กำหนดการในวันพรุ่งนี้ให้กับพ่อพี่น้องของเราได้ทราบนะครับอาจจะได้ปฏิบัติถูกต้องตรงกัน
ลืมมาคักนี่ล่ะ ลืมมาคักนี่ล่ะ ไปเอาอยู่หั่นแหม เอาอยู่ห้องมองแม่โดมมันหลายอยู่
นะครับในฐานะบุญบ้านเรานะครับบ้านเราบ้านอื่นท่านมาดูหมอลำท่านก็กลับนะครับพวกเรายังมีงานต่อที่ตอนเช้าตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาเลยนะครับ
บ่หนักติพี่เอ้ยว่าถือบ่ว่างถือจั่งใด
ผู้ปฏิบัติธรรมทำวัดเช้าสวดมนต์เจริญภาวนา 7 นาฬิกาพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตณลานอเนกประสงค์หน้าศาลานะครับพรุ่งนี้ก็จะมี
เป็นคือสิบ่สำบายพี่น้องเอ้ย
บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง นะครับบิณฑบาตข้าวสุกนะครับเหมือนทุกวันสองรอบนะครับเวลา
เป็น บ่มีแรงคิง เป็นเมื่อยๆคิง
7 นาฬิกา 30 นาทีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับจากนั้น 7 นาฬิกา 30 นาทีก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียม
มื้อแลงนี่เป็นมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องมื้อแลงมื้อสันวันดี ไก่อั่นให้แม่โดมเลาปักชุดให้
นะครับเตรียม
ว่าสิใส่มื้อแลงนี่พี่น้อง
สถานที่บวงสรวงอยู่นะครับเวลา
ไผสิเจิมชุดไผสิเจิมชุดใหม่ให้ไก่ก็เจิมได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงนี้เด้อ
10 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์ นะครับประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
สิใส่แลงนี้ล่ะ มื้อสันวันดีแล้ว
สมาทานศีลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับ 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 12 นาฬิกา
พี่น้องอยากเบิ่งบ่
นะครับก็จะมีการแสดงธรรมเทศนาหนึ่งกัน
อยากเห็นคลิปบ่ สิใส่ฟ้อนงามงามให้เบิ่ง
13 นาฬิกา 30 นาทีพุทธศาสนิกชนข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะครับ
มื้อแรกแหกหมาน สิหมานบ่บุพี่น้องชุดใหม่
พร้อมกันที่ณ มณฑพิธีนะครับสนามหน้าศาลาของเรา
สีน้ำเงินพี่น้องก็สิเคยเห็นเนาะพี่น้องไก่เคยเอาให้เบิ่งตอนเบิ่งไลฟ์สด แต่ว่าตอนนี้อะ
13 นาฬิกา 30 นาที
แม่โดมปักแล้วเรียบร้อยพี่น้องนับมื้อนับวันท่า
ประธานในพิธีนะครับนายเกรียงกันตินัน
อยากใส่แรงแล้วพี่น้องเอ้ย รอมื้อรอวันแล้ว
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะเดินทางมาถึงวัดห้วยซ้อนะครับตัวแทนชาวบ้านนะครับก็ตามเวลานะครับตัวแทนชาวบ้านก็ผูกผ้าขาวม้าให้ประธานและคณะนะครับที่เข้าที่รับรองชมการแสดงฟ้อนรำต้อนรับนะครับ ชาวบ้านของเราหนึ่งชุดไม่เกิน 15 นาทีนะครับ
กำลัง จัดของพี่น้อง
หนึ่งเพลงก็ไม่เกิน 15 นาที
กำลังสะน้องว่า กำลังสะน้องว่าออกมาอั่น
นะครับต่อหนึ่งชุด
มาตาก
จะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ไม่เกิน 15 นาที นะครับเวลา 13 นาฬิกา 45 นาทีประธานขึ้นแท่นนะครับรับการกล่าวรายงานต่อท่านประธานก็คือนายสามารถ ไม่กล่าวแล้ว
พจมานเอาชุดขึ้นมาเบิ่งแหน่
นะครับนายอำเภอก็จะติดภารกิจก็จะเป็น
ชุดถุงสีฟ้าแหมลูก เออเอาออกอันนี้เอาออกมาเลย
เวลา 13 นาฬิกา
เออแล้วก็เอาไปห้อยไว้ทางปลายนี่
55 นาทีนะครับใกล้ๆเคียงกัน
ห้อยทางปลาย
นาย สสนะครับสสพรรคเพื่อไทยเขตชุมแพภูผาม่านของเราคือท่านสิงหพลดีนายนะครับกล่าวต้อนรับ
เออล่ะ แล้วก็เอาถุงชุดนี้ขึ้นมา สิให้ พ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นเบิ่งก่อน
ท่านประธานนะครับ
แล้วๆ พี่น้อง
กันตินันนะครับ 14 นาฬิกานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธีนะครับ
แล้วๆ เอาถือให้พี่
ตำบลห้วยม่วง
เอาว่าห้อยไว้หั่นแล้วก็ได้ แล้วก็
คือเป็น จากนั้น
ถือให้แน่ เอาเสื้อมาให้เบิ่ง เอากางเกงมาให้เบิ่ง แต่ว่าหนักแฮงๆ
นะครับ 14 นาฬิกา
นี่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
พุทธศาสนิกชน
งามงาม หนักบ่ แล้วลิงแล้วอยากให้ใส่หลาย เฮาก็นับมื้อนับวัน เฮาก็ลิงแล้วซุมื้อเนาะ
พิธีกรสงฆ์
นี่พี่น้อง
อาราธนา
กางเกง
ประธาน
เอาเสื้อมาให้เพิ่นเบิ่ง
พวกเราก็รับ
แต่ว่าหนักแฮงเนาะลำดวน
พิธีกรฝ่าย
คิดตันเม็ดละ 10 บาทพี่น้อง คิดตันใหญ่นี่เม็ดละ 10 บาท นี่ครับ คิดตันน้อยนี่เม็ดละบาท 50 นี่พี่น้อง
ประธาน
เสร็จแล้ว
ในพิธีถวาย
หนักบ่ หนักคัก
ปิยภัณฑ์นะครับ แด่พระสงฆ์เก้ารูป
นี่
โดยประธานและคณะ
มาหลินแสงแท้
อยากใส่บ่ อยากใส่ลองเบิ่งบ่
ประธานและผู้ร่วมพิธีกรวดน้ำรับพร
เนาะ ยัง
นะครับ
เอาไว้แล้ว เอาไว้ใส่ยามหนาว จุดวิทย์ยามหนาวบ้านไปแล้ว
เททองหล่อพระ
สิใส่มื้อนี้แหละพี่น้อง ไผอยากสิเจิมชุดใหม่ให้ก็เจิมได้พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องบ่เนาะ งามบ่พี่น้อง คอมเมนต์ให้ไก่เบิ่งแหน่เด้อนะครับ ก็สิใส่มื้อแลงนี่แหละครับพี่น้อง มื้อแรกแหกหมาน สีน้ำเงิน น้ำใจ น้ำเงินก็ต้องหมานเงินหมานคำมาพี่น้องเนาะ ขอให้มันหมาน ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ชุดใหม่นะครับพี่น้อง
เพื่อให้ช่างได้ยื่นให้
ชุดใหม่ไก่เองนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในชุดนี้นะครับพี่น้อง ที่ซอยคิดตันแน่นะครับ ซอยคิดตันใหญ่ ซอยคิดตันน้อยแน่นะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ
ก็คงหนึ่ง
มื้อนี้ก็สิใส่พี่น้องเบิ่งงามๆ แล้วพี่น้อง ใกล้นับมื้อนับวันถ่าแล้ว
แล้วก็โยงเททอง
บ่แม่นสิเป็นเดือนแล้วติพี่น้องนี่ ให้แม่โดมจ้างแม่โดมปักนี่
จากนั้นท่านก็จะเททอง หลังจากเททองเสร็จท่านก็จะ
ก็จะมาใส่ยามหนาวพี่น้อง มันจั่งบ่ได้ลงผิวซะนี่ ไก่ว่า แขนไก่น่ะมันแพ้ผิว เกาแล้วจนว่าบาดจนว่าคัน ก็เลยว่าเอาซื้อแขนยาวมาไว้ถ้าใส่ พอได้ใส่ยามหนาวแล้วก็บ่ได้ลงผิวนำแน่ว่าซั่นครับพี่น้อง บัดนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคงสิงามถืกใจ ถ้าว่าถืกใจบ่ ถืกใจไก่อยู่นะครับพี่น้อง งามอยู่ แต่ว่าพี่น้องแฟนคลับเพลง FC สิว่าจั่งใด งามบ่พี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เด้อครับ อยากเห็นคลิปบ่ ถ้าอยากเห็นก็คอมเมนต์ครับพี่น้องนะครับ เอา คลิปนี้ไก่ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ มื้อแลงนี่แหละสิใส่พี่น้องเบิ่งนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ